สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ข่อยว่าสิมาดางปลาซิว มาไล่ปลาซิวก้อย แล้วว่าน้ำนี่ ปู๊ย สุดยอด ก็จะมาลงเลย ไล่ปลาซิวก้อยในสระเนี่ย มันจะเป็นจังได๋ เดี๋ยวถ้าพ่อจ้ำก่อน พ่อจ้ำไล่งัว พ่อจ้ำมันไปไล่งัวเข้าคอกอยู่ เดี๋ยวเสียวคอก เสียวมาไว้ในนี่ สิเฮ็ดจังได๋ สิเฮ็ดวิธีใด ฮะ ครอบอยากเขา <laughs> ครอบอยากเขาเนาะ เนาะ สิได้กินบ่มื้อนี้ ลมบ่ลมนี่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย หนาวก็หนาว ก็นี่เขายืนตากแดดนี่ยังหนาว <laughs> สุดยอดเลย ฝุ่นลมมา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลม เบิ่งเอาโลดพุ่นเนาะ ใบไม้ติงไว้ไว้พุ่น ลมแฮงขนาดนี้เลย โอ้ย ลมคักลมเนี่ยแต่นอนไป มันจะพากันหาปลาซิวก้อยซั่น พ่อจ้ำว่าอยากกินก้อยปลาซิว โอ้ แม่นบ่ละอ้ายเอ้ยวะ มันคือปวดคือเหลือแท้ เอาไปไล่งัวเข้าคอกก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเบิ่ง เดี๋ยวค่อยเบิ่ง อ่ะ เอาบัด พ่อจ้ำมาไล่งัวเข้าคอกแล้ว เลย หมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ข่อยมาอ่อนซ้อนท่านเลี้ยงลมนี่แหละ <laughs> นี่สิหนาวแท้ เฮ้ย คือหลายแท้ ฮะ นี่แล้ว เออ โอ้ จ้ะ โอ้ คุณพ่อเต่าซั่น พ่อจ้ำพ่อเต่า เต่าผู้ใดมาหลุดเฮียนะมื้อนี้ <laughs> ทางน้ำเนาะ โอ้ย ทางไหนเฮาสิลงวิธีใดบาดนี้เนี่ย ใช่ ไข่มดแดงติ เออ
ลองเบิ่งตัวมันสิทันได้มีไข่ตัว
จังหวะเนาะ
ไปก้อยไข่มดแดงบ่
บ่ก้อย
บ่ปลาซิว
หากินทุกรูปแบบที่เขาเนี่ย
ก๊อกหนึ่งกับก๊อกสองครับ
บ่ได้อีหลีก็ตำบักหุ่งขึ้นเท่านั้นแหล้ว
เดี๋ยวจะได้ตำบักหุ่งเท่านั้นแหล้ว
บ่หมานอีหลีอะ อ้ายเฮา ลงทำอะไรใครอยู่ ตำแข่งอะ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ไปวัดวัดกันเนาะ ต่อบ่ต่อบ่ หึ ต่อเตะ ไปไปอีก ต่อด่างก่อน ต่อมองก่อน โอ้ยมองสิต่อไหม เห็นว่าตากแดดได้เลยดิ โอ้ยมามือไปแล้ว โอ้ย ว่ามันจะขึ้นไปเสาเว้ย นี่เนาะ ฮะ ตาย เจ็บเจ็บเจ็บ ปล่อยมาปล่อยมา ปล่อยมาปล่อยมา สุดยอดแล้ว
นี่ลงน้ำบ่มานะขึ้นต้นไม้เนาะบัด
ปลาน้ำข้าวดองว่ามาต้ม ข้าวดองมาเลยไหม
เออ
ปลาคอไหม
มาแต่สารคามอ่ะ
บ่
โอ้มาแต่สุโขทัย
เออ เล่นไปเขาเดียวเท่านี้ล่ะ เนาะ เดี๋ยวผมไปจัดเขาเดี๋ยว
กระบูนบ่เนาะปลาคอข้าวดอง
ไม่ยากดอกมียาแก้กระบุนด้วย อันนี้ดอกมาแกะ โหดคือกัน <laughs> นี่บ้านพืชช่องท่าน ถูกต้อง แม่นบ่ ไป บ้าต้อง หากินแทนไหม <laughs> บ่หมาน ปลาก็บ่ถึกสาใดกับปลาบ่ลอยมันหนาว เดี๋ยว สิไปหาปลามาเนี่ยไปหาปลาคอมาต้ม เอา <laughs> ค่อยว่ากันไปเรื่อยๆเฮา เป็นได้บัด ได้พูดอะ ปลาก็ได้มาแล้วเด้ <laughs> เนี่ยปลาตู้
นอกแข็งไว้เรียบร้อย
ปลาตู้
ต้มใส่ผักแกงขมมัน
เอ้ยพี่น้องเอ้ย มันจะไปหาปลาคอกับพ่อหมาน ลงน้ำมาได้หนาวไร
ต้มมดแดงบ้าน
เออพอได้แต่ปลาตู้ เอา ปลายังก็กินแซ่บคือเก่า
แซ่บ
ปลานอกน้ำแข็งไว้แล้วเนาะ เนี่ยจื้อบ่บาดเนี่ย <laughs> จื้อบ่ข่อยจื้อบ่
ไข่มดแดง
ตัวนี้ไข่มดแดงนี่น่ะตืดถั่ว เอามาดูดู เพื่อนพอจำโอ้ยเข้าท่า
โอ้ครับ นัวนัวนัว
ฮ้อนนี่จักหน่อยเนาะ ฮ้อนๆเนี่ยพอดีอะ
ผมว่าท่านได้ตกมันเลยมีแต่ไข่ผัก
เดี๋ยวพอตาแล้วเป็นพ่อครัวดอก เพราะว่าปรุงย้ำในบ่ถือปากเราแค่ให้มื้อนี้ให้เรานำเองรถ เอา ต้มแบบพี่น้องครับบ่า อุ้ยต้มปลาไหลพุ่น ต้มปลาไหลใส่ไข่มดแดงปาดบุบบัมบัม สุดยอดเลย เนี่ย <laughs> ใครบอกมันโมหมาน โมหมานก็กินแบบนี้เนาะฮะ ส้ม แซ่บ มา อ๋อ ต้มสุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บาดปลาไหลค่อย น้ำต้มใส่อันมดแดง เดี๋ยวซิมก่อน ซิมก่อน ซิมก่อน ปาดโถ ส้มพอดี พอดีเลยส้มอ่ะ สุดยอด ปาด ไป หาว่าเขา แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ตักแล้วเด้เนี่ย อันนี้มีผัก ผักบ่เอา กินแต่น้ำคาวมัน มาทุกคนมา อุ้ย ต้มปลาไหล ต้มเป็ดปลาไหล <laughs> ต้ม โอ้ย สุดยอดแล้ว อำลำ <laughs> สุดยอดนะ
ได้พญาใหญ่มาใส่ให้กินจังเนาะ
เอ้ยเนาะ อำลำ นี่ยังไง ได้ยังไม่เยอะ ขอกินกับโยมวัดอีกไหมอีกแล้วเนี่ย
นี่ละ เปิดตรงนี้
อ้อมยังเนี่ย ผุด มีอ้อมมาพร้อมไหม เนี่ย หากินบ่หมาน หากินบ่หมานก็ได้กินซ้ำนี่ละ พี่น้องเอ้ย ผลเบิ่ง อันนี้ผัก ผัดแกงขม ต้มปลาไหล อันนี้ <coughs> อ่อมนก อัน
ไปยัง
เออ
นกแก้วดง
อ่อมนก อ่อมนก สุดยอดมากเลย
ลายนกนี่แหละ ไอ้นี่
อ่อมบ่ได้แต่น่องนก สิมันก็นะ เออ อยากอยู่ อ่อมบ่ได้หรอก
อันนี้ซุปบักเขือ
โอ้ อาหารเกิด ครับ จับผู้ส่วนแนว อันซุปมะเขือ
แกมด้วยไข่ห้างหัง
ของกินคนเลี้ยงงัว
ไข่ห้างหัง
ของกินเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันสิแหละพี่น้อง
แทงนะ แทงนะ กอกนะ
ตบตูดด้วยเนี่ย พอได้กินข้าวแซ่บ กินแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ ข้อยก็จะไปหาเลี้ยงควาย พอจำเราก็จะไปเลี้ยงงัว เอา
มาโลด
เออ
เอาเนี่ยอยู่หั่นเบิดละ เออ เอาสู่ไทยมื้อ นั่นเบิดละ นั่นแหละ กินหมดล้วนๆ เลย
โอ้
มือมาลดเนาะบัดนี้
จัก มันก็บ่แม่นยามฮ้อน มันก็มาหลายแท้แมงวันเขียวนี่
แมลงวันเขียว
บ่เขียวมันแมงวันมันติ
โอ้ บ่เป็นท่าเว้ย บ่เป็นท่า
มันเป็นจังได๋
แซ่บโพด
มันนัวโพดติ บ่วางซ้อนแล้วบัด
เออ เอามือซะแล้ว
มันทั้งหวานเกียงตาส้มพร้อมพุ่นเด้อ
จักสิกินหยังดีแล้วบัด มีฮอดเฮียนบักเขีย
กินไป
หลวงพ่อก็ผิดกันแล้วก็แม่น้อย
จักสิคุยอันใดก่อน เอาอันนี้ละก่อนนะ
พอจำ
มาได้บัด
โอ้ ยังอยู่บวกหนึ่งหน่อยๆ
มันอึดมันอยาก มันอึดมันอยาก มันทุกข์ยากแท้ๆ ที่คน
โอ้ย คันมันบ่อึดมันเลยบ่อยาก
ยังอึดยังอยากเลย บ่อึดก็เลยบ่อยาก
ตอนปลาไหล
ปลาไหลใส่เอา
จับ กินบ่ได้สะดุก
ยามยายดีเนาะ มาคุยสู่ยายดีฟัง เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่ตรงโซฟาน่ะ
อ่อมนก อ่อมนก
มื้อนี้ข่อยอยู่บ่ได้เด้อ
พี่น้อง จากหาปลาซิว ได้กินต้มปลาไหล กินอ่อมนก <laughs> ผู้ใดว่าปลาซิวมันเงินลอยน้ำยามนี่เนาะ <laughs> ยามหนาวเนาะ <laughs> เพิ่นก็เป็นบ้า <laughs> หาดังปลาซิวมาใส่เสยวะ อ่ะ กะอิ่ม กะอิ่มหนำสำราญกันอยู่เด้ล่ะ จิ้มแจ่วแล้ว พอจำเพิ่นจิ้มแจ่วแล้ว อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ข่อยยังมีไฟแก้มือ ข่อยสิก้อยปลาซิวให้ได้ <laughs> จังได๋ก็ก้อยให้ได้ล่ะ มีไฟแก้มืออยู่
ใส่บักกอกแค่นั้น
เออ สุดยอดเลย อ่ะ <laughs> มื้อนี้เบิ่งส่ำนี้ไปก่อน มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ
น้ำบักกอกขาวส้มมวก